วัสดีครับเบรนเดกขยับตัวขยับรูนะคะค่ะวันนี้เราก็มีกิจกรรมจะมาสอนน้องๆกระตุ้นสมองกันก็คือการเคลื่อนไหวแบบสลับแขนไข้แขนขาเองค่ะฟังดูน่าสนใจนะครับพี่ว่าแต่มันฝึกฝนกันยังไงครับพี่แพรวเราจะใช้เพลงดำาดาดามาฝึกสอนค่ะอําดําดาๆมาเริ่มกันเลยไหมคะค่ะค่ะท่อนแรกนะคะก็จะร้องดําดําด ดัมดัมดาดาดัมดัมดาดาดัมดัมดาดาซึ่งท่อนนี้นะคะเราจะร้องห้ารอบค่ะแล้วจะจบได้ว่าดัมดัมดาดาดัมดัมดาดาค่ะแล้วก็จะมีท่าทางด้วยค่ะก็คือท่าแรกนะคะก็คือดัมดัมดาดาดัมดัมดาดา Dum da da, dum dum da da, da da, dum dum da da, Double dum da da, dum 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 dum da da, da da, dum da da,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  da da. ดำดำดาดาค่ะจบแล้วค่ะครับผมง่ายไหมคะง่ายมากคะ่ยค่ะแต่ว่า ผมรู้สึกว่าจะต้องใช้เรื่องความจําสูงนิดนึงนะครับ<ม>ก็จะช่วยฝึกความจําของน้องๆด้วยใช่ไหมใช่ครับ,รบผมผมมีคําถามครับค,<ะ>คือถ้าเกิดสมมติผมไม่อยากให้น้องแพรวนาเนี่ย<ด>ผมสามารถให้ใครคนอื่นนําแทนได้ไหมครับถ้าสมมติแล้วได้ได้สิใครก็ได้บีม,บมลองนาให้พี่ดูสักเพลงได้ไหมครับอ๋อพอดีบีมทำเอ็กซ์ไซส์ที่ฝึกความเป็นผู้นํามาเยอะแล้วครับมขอลองเป็นผู้ตามบ้างดีกว่าบีมเลยอยากให้พี่จิมมี่เนี่ยเป็นผู้นําบ้างครับ โอ้ท่าอะไรดี่ยก็ทั้งห้าท่าเลยครับอ๋อเริ่มกันแลวกันนะครับด่าได้แล้วค่ะไม่ทำนะครับจะทำค่ะเอาใหม่นะฮะดัมดัมด่าได้ดัมดัมด่าได้ัมดัมด่าได้ดัมดัมด่าได้ดัมดัได พี่ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีค่ะ